หนึ่งสองสาม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ VG Time We Fight Because We Can Do All <laughs> VG Time ของเราในวันนี้
We fight because we can do.
<laughs> ขำขำขำกล้องสั่น VG Time ของเราวัน VG Time ของเราในวันนี้เราจะมา ตอบคำถามเกี่ยวกับลีเจี้ยนเนื่องจากลีเจี้ยนมันเพิ่งมาใหม่และเนื่องจากคลิปก่อนๆนี่เกี่ยวกับลีเจี้ยนมีแบบคำถาม มีคนเข้ามาถาม สงสัยเยอะมากเราก็ไปหาคำตอบมากันมานะครับตามกลุ่ม ตามวิกิแวนการ์ดหรือว่าหาจากแหล่งข้อมูลต่างๆเราก็จะมาดูกันนะครับอย่างแรกเราก็จะมารวบรวมเราก็จะมาตอบคำถามกันนะครับอย่างแรกเลยพื้นฐานก่อนพื้นฐานเลยพื้นฐานสุดๆก่อนคือเราก็ต้องเอาพื้นฐานไว้ก่อนนะครับพื้นฐานสุดๆเลยก็คือ Legion คืออะไร Legion ก็คือมี Vanguard 2ตัวครับ และ Legion ยังไง ก่อนอื่นสิ่งที่เราต้องมีในการ Legion ก็คือ Vanguard ที่มีความสามารถ Legion นี่ซิงเซเวอร์ดากอนมี แล้วก็ drop zone 4ใบเด็ด แล้วอีกฝ่ายก็ต้องเป็นเกรด3นี้ด้วยเท่านั้นเองแล้วเราก็สามารถสั่ง Legion ได้เลยสั่ง Legion สั่งตอนไหนก็สั่งในช่วง main phase ของเรานะครับก็ก่อนจะเข้า battle phase ก็คือช่วงโจมตี แล้วก็สั่ง Legion สั่ง Sigmate แล้วก็เอาเก็บ Sigmate ก็เอา4เอา drop zone 4ใบกลับเข้า deck ฟิงฟิงฟิงเสร็จแล้วเราก็หา ตัวคู่ mate ของมันออกมาคู่ mate มันก็จะเขียนอยู่ตรงการ์ด คู่ mate ในที่นี้ก็คือBuster Blade Seeker ออกมา สภาพของ Vanguard ก็จะกลายเป็น Legion นะครับ คราวนี้ Legion เราทำอะไรได้บ้างก่อนอื่น Legion ก็เวลาโจมตีนะครับพลังก็จะรวมกันเป็น 20,000 เวลาโจมตีเห็นไหม 9,000 บวก 11,000 มันจะเป็น 20,000 ซึ่งจริงๆมันมีเขียนรวมไว้เผื่อใครบวกเลขไม่ได้นะครับมันเขียนอยู่ 20,000 อยู่ตรงหน้าความสามารถ Legion นะครับเป็นพลังตอนมัน Legion ก็ 20,000 โจมตีอะไรอย่างนี้ แล้วเวลาเราโดนโจมตีสมมุติเวลาเราโดนโจมตีพลังของ Vanguard เราจะเป็นเท่าไหร่ก็คือเป็น 11,000 นะครับคือเรานับแค่ตัวเดียวเพราะเกิดพลังเป็น 20,000 น่ะมันจะโกงเกินไปนะครับเขาก็กำหนดมาไว้ว่าเวลาเราโดนโจมตีพลังก็จะเป็น 11,000 ครับตัวเดียวคือตัวหลักเกรด3เขาเรียกว่า leader นะครับตัว leader แล้วก็ เสร็จแล้วก็ skill ของพวก rear guard นะครับอย่างเช่นตัวนี้ skill rear guard ที่สับสนกันก็คือ เมื่อ Vanguard ของคุณทำการ Legion สามารถจ่ายค่า cost ทำการ Legion คือตอนไหนคือตอนที่แบบซิกเมดตอนหาเรียกBuster Blade มาแปะปุ๊บปึ๊บ นั่นก็คือตอนที่ทำการ Legion skill ของ auto ของตัวนี้ก็ทำงานคือทำงานอัตโนมัติ ไม่เชิงอัตโนมัติขนาดนั้นมันจะคือมันก็คือเข้าเงื่อนไขอัตโนมัติเราสามารถสั่งใช้งานมันได้ แล้วก็มันจะมี Legion บางใบที่อย่างเช่นตัวนี้นะครับฐานเสือ แห่งดอกไม้ แห่งดอกพลับ พลึงสีแดงเวล่าความสามารถมันเขียนไว้ว่าใน turn ที่ unit นี้ทำการ Legion unit ฐานเสือของคุณทุกตัวพลังบวก 3,000 หมายความว่ายังไงก็เฉพาะ turn ที่มันทำการ Legion นะครับสมมุติเรา Legion turn นี้ turn หน้า พลังมันก็จะไม่บวกแล้วมันจะบวกแค่ในตานี้เท่านั้น แล้วก็จะมีอย่างเช่น Big Bang Knuckle Dragon นะครับเดี๋ยว Big Bang Knuckle Dragon เนี่ยความสามารถมันเขียนไว้ว่าตัวถ้า unit นี้อยู่ในสภาพ Legion คือให้ Counter Blast 2การ์ดชื่อ Brawler ถ้า unit นี้อยู่ในสภาพ Legion จนจบ turn นั้น unit นี้ได้รับ 5,000 และได้รับความสามารถที่โจมตีมัน โจมตี unit แถวหน้าทั้งหมดของอีกฝ่ายได้ในการโจมตี1ครั้ง หมายความว่ายังไง ก็คือก่อนอื่น มันจะมีลำดับกัน คือเราอ่านจาก ต้นบรรทัดไปถึงจนถึงท้ายบรรทัดนะครับ ก็ก่อนอื่น Counter Blast Counter Blast การ์ดชื่อ Brawler 2ใบสมมติเรา Counter Blast แล้ว ถ้า unit นี้อยู่ในสภาพ Legion เราก็จะได้บวกพลังและได้ความสามารถ หมายความว่ายังไง หมายความว่าเรา Counter Blast ปุ๊บเนี่ยเป็น Legion อยู่เราก็ได้ความสามารถ แต่สมมติเราอยู่ตัวเดียวโดดๆเราก็ยัง Counter Blast ได้ แต่เราก็จะไม่ได้ความสามารถ เราอยู่ในก็คือเมื่อ unit นี้อยู่ในสภาพ Legion นะครับ ถ้าไม่ใช่เมื่อ ถ้า unit นี้อยู่ในสภาพ Legion ก็คือถ้ามันไม่อยู่ก็จะไม่ได้ ถ้าอยู่ก็จะได้ มันจะมีอีกประเภทหนึ่งก็คือใน turn ที่ unit นี้ทำการ Legion อย่างเช่นตัวเมื่อกี้ อันนี้ก็จะแค่ turn นั้นเท่านั้น แต่อันนี้คือเขียนไว้ว่า แต่ Big Bang ตัว Big Bang เนี่ยมันจะเขียนไว้ว่า ถ้า unit นี้อยู่ในสภาพ Legion มันไม่ได้บอกว่า turn ก็คือถ้าอยู่เมื่อไหร่ก็ได้ แต่ที่แล้วบอกว่า ใน turn นั้นเท่านั้น ก็มันจะต่างกันตรงนี้ครับ อ๋อแล้วก็เวลาโจมตี Critical มีเท่าไหร่ Critical เนี่ยอย่างที่เห็นทั้งตัว คู่ mate ของเราและตัวแวนการ์ดตัวหลัก มันมี Critical อย่างหนึ่ง เวลาโจมตีพลังมันรวมกัน แต่ว่า Critical มันไม่รวมกันด้วย ก็คือ Critical 1นั่นแหละ โจมตีแวนการ์ดอีกฝ่าย Critical ก็จะเป็น1เท่านั้นนะ อ๋อแล้วก็อีกตัวหนึ่ง Blaster Blade Blaster Blade เนี่ยมันมี2แบบ นี่แบบนี้ นี่ Blaster Blade มี2แบบนะ ถามว่า เวลาเรา Legion ตัว Sing Saver Dragon นะเราจำเป็นต้องใช้ตัวนี้ไหม เราใช้ตัวนี้ได้ไหม ได้นะครับ มันตัวเดียวกัน ที่ต่างกันคือแค่ภาพครับ คือว่าที่ภาพมันต่อกันนะมันเอาให้สวยเฉยๆ แต่เวลาเราหาการ์ดที่เป็นคู่ Legion คู่ mate ของมันมาเนี่ย เรา หาแค่ให้ชื่อตรงกับที่เขียนไว้ ตรงความสามารถ Legion ของมันก็พอแล้ว ภาพเนี่ยมันเอาไว้ให้สวยเฉยๆอย่าง deck อย่างถ้าใครดูตอนที่แล้วแล้วนะครับ ก็เห็นว่า deck Royal Paladin ของผมเนี่ยใส่ Blaster Blade ของใบนี้2ใบกับใบนี้2ใบ คือรวมกันเป็น4ใบเนี่ยรวมกันห้ามเกิน4ใบเพราะมันนับเป็นใบเดียวกัน แต่ผมใส่อย่างละ2ใบเพื่อความสวยงามนะครับ เพื่อแบบเวลาผมใช้วิงกัน Legion ปุ๊บผมก็จะหยิบใบนี้ออกมา Legion เป็นคู่ mate เวลาผมใช้ Sing Saver Legion ผมก็หยิบ Blaster Blade จากใบนี้จาก Booster จากกล่อง BT มาเป็นคู่ mate เพื่อให้มันสวยเฉยๆนะครับ จริงๆ ใครมีแค่อย่างใดอย่าง สมมุติใครมีใบนี้4ใบ ก็ใช้แทนอันนี้ได้นะครับไม่มันไม่ fix นะครับ คือหลังจากนี้มันจะมีคู่ Legion ที่แบบว่าภาพมันไม่ต่อกันออกมาอีกเยอะนะ คือ ก็อีกเยอะก็เพราะฉะนั้นคืออย่าไปสนมันมากนะ คือใช้ได้เหมือนกันนะมี อ๋อแล้วก็มีคำถามกันว่า drive check เนี่ยเวลา drive check เวลา Vanguard ที่เป็น Legion โจมตี drive check กี่ครั้งคำตอบก็คือ 2 ครั้งปกตินะครับ twin drive ก็ยังเน้นยังนับที่ตัว Vanguard ตัวหลักตัวเดียวคือ twin drive แล้วก็อีกตัวนะครับก็คือ Ultimate Riser Mega Flare ความสามารถตรงนี้มันเขียนไว้ว่าเมื่อ unit นี้โจมตี hit Vanguard สำเร็จ ถ้าคุณมี unit ที่มีคำว่า Riser ในชื่อการ์ดใบอื่นในแนวตั้งตรงกลางของคุณ stand rear guard ได้1ใบคำถามคือแนวตั้งตรงกลางคือตรงไหน ก็คือเส้นนี้นะครับเส้นนี้ ในกรณีนี้สมมุติว่ามัน Legion อยู่ แล้วไม่มีตัว boost มันก็ยังนับคู่ mate มันว่าอยู่ในแถวแนวตั้งตรงกลางเดียวกันนะครับ ก็สมมุติว่าตัวนี้โจมตีฮิตทั้งที่ไม่มีตัว boost ก็ยังสามารถ stand rear guard ได้1ตัว เพราะว่าตัวคู่ mate นับว่าอยู่ตรงกลางเหมือนกัน แล้วก็ ตัวคู่ mate มันนะครับ ตอนเป็น rear guard ความสามารถมันคือ ใน turn ที่ Vanguard คุณทำการ Legion เมื่อ Vanguard ของคุณโจมตีสามารถ stand unit นี้และบวกพลัง 5,000 ก็ยังไงก็คือ อย่างที่บอกนะครับคือ ใน turn ที่ unit ทำการ Legion สมมุติตัวนี้ที Legion มาตั้งแต่ตาที่แล้วตา จบ turn แล้ว turn นี้เราตัวนี้มันค้างไว้อย่างนี้ แล้วความสามารถตัวนี้ก็จะไม่ทำงานนะครับ ก็คือ มันทำงานแค่ turn ที่ unit นี้ seek mate หาการ์ด mate ออกมาเก็บ drop zone 4ใบแล้วก็สับ deck แค่ตอนนั้นเท่านั้น อันนี้ย้ำ ก็คืออย่างนี้นะครับ ก็คือ หลักๆที่จะสับสนกันคือตอนแรกผมก็สับสนนะว่ามันแบบ ใน turn ที่ unit นี้ทำการ Legion ถ้า unit ของคุณอยู่ในสภาพ Legion อะไรอย่างเงี้ย ถ้า unit ของคุณอยู่ในสภาพ Legion ก็คือ ตอนนี้อยู่ไหมถ้าอยู่ก็ทำงาน แล้วก็ใน turn ที่ Vanguard ของคุณทำการ Legion ก็คือ turn นั้นเท่านั้นนะ turn ถัดไปแล้วก็ต้อง Legion ใหม่ ride ตัวใหม่ลงมาอ้อแล้วก็ การ์ด Vanguard เกรด3ที่มีความสามารถ Legion ใบหนึ่งสามารถ Legion ได้ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ สมมติว่า ride ลงมาปุ๊บ seek mate Legion ปุ๊บ ตาต่อไปเราไม่สามารถ ประกาศ seek mate ได้อีกแล้ว ยกเว้นว่าเราจะ ride ใบใหม่ลงมาปุ๊บ การ์ดที่ถูก ride จากการ Legion เนี่ยเวลาถูก ride ทั้ง2ใบทั้งคู่ mate แล้วก็ตัวมันเองจะกลับเข้าไปใน soul นะครับ ก็คือนั่นแหละเหมือน ride Vanguard ปกติ แล้วก็พอ ride ลงมางี้ปุ๊บก็สามารถ Legion ได้ใหม่อีกรอบ ก็คือ Vanguard 1ใบ Legion ได้ครั้งเดียวในขณะที่มันอยู่ในช่อง Vanguard ถ้ามัน ride ใบใหม่ลงมาอะไรอย่างนี้มันถึงจะ Legion ได้ใหม่ ก็นะครับ นี่ก็คือผม พยายามหาไอ้ที่มันสับสนแล้วก็ผมเคยสับสนเองมาก่อน เกี่ยวกับ Legion ก็ประมาณนี้นะครับครับใครมีข้อสงสัยที่มันแบบว่าไม่อยู่ในตอนนี้ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ แล้วทุกคนก็จะมาช่วยตอบกันนะครับ <laughs> ก็หมายถึงว่าเดี๋ยวก็แล้วก็ผมก็จะไปหาข้อมูลด้วยเผื่อแบบว่านะครับ
ต่อ
จากวิกินะครับเราไปหาข้อมูลมาจากวิกิ แวนการ์ดหรือว่าถ้ามันในวิกิแวนการ์ดมันเป็นกรณีพิเศษจริงๆเราหาในวิกิแวนการ์ดไม่ได้เราหาในแหล่งไหนไม่เจอเราสามเดี๋ยวผมเมลไปหาบูชิโร่ได้นะครับมันมีเมลไปหาบูชิโร่ให้เขาตอบมาได้แต่มันคงไม่มีหรอกนะเพราะว่าลีเจี้ยนมันออกมาสักพักแล้ว ออกของญี่ปุ่นลีเจี้ยนมันออกมานานแล้วมันก็น่าจะมีคนถามตอบพวกปัญหาอะไรพวกนี้ไปครบหมดแล้วเราก็น่าจะค้นหาดูได้ไม่ยากก็สำหรับใครที่อยากหาเองก็เข้าไปที่แวนการ์ดวิกินะครับตรงตามตัว ก็VG-TIME ตอนนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อ๋อแล้วก็อย่าลืมกดไลค์เพจเราเพจ Facebook ของเราแล้วก็กด Subscribe Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ